ตรงที่ท่านเห็นเป็นสีสันอยู่ตรงนี้นะฮะ ไม่ใช่อันอื่นไม่ใช่อะไรเลย ตอนนี้นะครับผมก็ หันหัวกลับ ไปสู่ท่า ที่เราขึ้นเมื่อ ตอนออกจาก ร้านอาหาร นะครับ ล่องคลองบางหลวงหรือคลองบางกอกใหญ่ นะครับตอนนี้ผมมาหัวเรือฮะ มาให้ท่านเห็นบรรยากาศ สอง ริมฝั่ง ของคลองบางหลวงแบบชัดๆนะครับว่าการล่องคลองบางหลวงชัดๆแบบสองริมฝั่ง มีบรรยากาศเป็นยังไงผมอยากให้ ทุกท่านที่ติดตาม นะครับ เพจ Hatyai Guide Home โดยมีผมไกด์เปียกนำเที่ยว ได้เห็น ว่าบางครั้ง ในเมืองกรุงของเราเองก็ดีนะฮะ เราสามารถ มาท่องเที่ยว ในเขตที่บางครั้งเรามองข้ามไป แต่วันนี้ผมได้มาเห็นแล้วคลองบางหลวงนะครับ มีชุมชนเก่าและ ได้เห็นวัฒนธรรมเก่าและได้เห็น รุ่นสู่รุ่นที่สืบทอดมาเป็นรุ่นรุ่นใช้ชีวิต ในเขตคลองบางหลวงหรือคลองบางกอกใหญ่แห่งนี้ ได้อย่างมีความสุข และสืบทอดรุ่นต่อรุ่นไป นะครับตามสองริมคลองบางหลวงนะฮะ ที่ผมให้ท่านได้ ชมไปนะครับตอนนี้ผมจะให้ท่านดูบรรยากาศโดยทั่วไป และเดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันบนฝั่งนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเลี้ยวหัวกลับ นะครับหัวเรือเลี้ยวกลับ เราก็จะผ่านวัด ปากน้ำภาษีเจริญนะครับตาม คลองบางหลวง สองฝั่งฟากของคลองบางหลวงก็ อย่างที่ผมบอกแล้วครับ ดำรงไว้ ซึ่ง วัฒนธรรมเก่าๆที่บางท่านอาจจะไม่เคยเห็น เมื่อยามท่านอยู่บนฝั่ง นะครับแต่ท่าน ถ้าได้ล่องเรือนะครับ ท่านก็จะได้เห็น วัฒนธรรมวัฒนธรรม เก่าแก่ที่สืบทอดมาเป็นรุ่นต่อรุ่น ว่าเรายังมีอีกชุมชนหนึ่งชุมชนคลองบางหลวง ที่ยังใช้ชีวิต นะครับอยู่ตามคลองสายนี้ ได้อย่างมีความสุข ผมได้สอบถาม ชาวบ้านแถวนี้นะครับว่า หลังจากโควิด สิบเก้า ผ่านพ้นไปณปัจจุบันแล้ว ตอนนี้เป็นยังไงมั่งหลังจากที่รัฐบาลได้เปิดประเทศ มาได้สิบกว่าวันนี้นะฮะ ก็ เขามีความรู้สึกว่า เริ่มมีนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาเหมาเรือท่องเที่ยวดูค่อนข้างบางตาแต่เขาก็ดีใจครับ ที่เริ่มมีนักท่องเที่ยว เข้ามานะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักท่องเที่ยวที่ชาวต่างชาตินะครับที่ได้เข้ามาล่อง คลองบางหลวงแห่งนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง นะครับ ที่ ผมอยากให้ทุกๆท่านถ้ามีโอกาส นะครับก็ มาล่องเรือ นะครับเที่ยว คลองบางหลวงแห่งนี้ได้เห็น ในสิ่งที่ท่านอาจจะไม่ได้เห็นยามท่านอยู่บนฝั่ง ของคลองนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ ผมไกด์เปียกนำเที่ยวได้พาท่านมาเห็นอีกมุมหนึ่ง ของคลองบางหลวงซึ่ง บางท่าน รู้อยู่แล้วว่ามีคลองนี้อาจจะไม่เคย มาล่องเรือ นะครับในคลองแห่งนี้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมแนะนำเลยครับ ท่านใดมีโอกาสนะครับก็มา ล่องเรือชมบรรยากาศ เก่าๆซึ่งหาดูไม่ใช่ง่ายแล้วครับเดี๋ยวนี้ เพราะไม่รู้ว่าอีกสิบปีข้างหน้าหรืออนาคตข้างหน้า สิ่งที่ท่านเห็นในคลิปที่ผม ทำแห่งนี้ จะได้ คงหลงเหลือไว้อีกต่อไปหรือไม่นะฮะ เอาละครับเดี๋ยว เราดูกัน บนน้ำพอสมควรแล้วเดี๋ยวผมจะ พาท่านขึ้นฝั่งนะครับแล้วก็ไปดูบนบกกันบ้างนะครับ วันนี้ ติดตามกันต่อนะครับ ไปครับ ก็ตอนนี้ผมก็ขึ้นฝั่งมาแล้วนะครับ หลังจากได้ล่องเรือตามคลองบางหลวงไป นะครับบางท่านเอ๊ะเรียกว่าคลองบางหลวงคลองบางหลวงจริงๆแล้วชื่อดั้งเดิมเขาเรียกคลองบางกอกใหญ่นะฮะ แต่เนื่องจากในสมัย นะครับพระเจ้าตากสิน นั้นได้มีข้าหลวงที่เคยช่วยเหลือพระเจ้าตากสิน พระเจ้าตากสินก็เลยให้ทรงโปรดมาอยู่ตามแนวริมคลองเป็นข้าหลวงในรัชสมัยนั้นนะฮะ ต่อมาก็ได้กลายเป็นเรียกติดปากว่าคลองบางข้าหลวงแล้วต่อมาเรียกกันสั้นๆว่าคลองบางหลวงมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อสักครู่ผมพาท่านไปล่องตาม ลำคลองนะครับท่านก็จะได้เห็น ชุมชนเก่าแก่วัฒนธรรมเก่าๆ นะครับ ตาม ริมฝั่งคลองทั้งสองข้าง และตอนนี้ผมพาท่านมาขึ้น บนฝั่ง ตรงนี้ที่ผมนั่งแอคท่าตามรูปปั้นเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกบ้านศิลป์ บ้านศิลป์ก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ว่า เป็นไฮไลท์ของเขตคลองบางหลวงเขานะเรามีอะไรตามมาเลยครับ ก็บ้านศิลป์นี้ซ้ายมือนะครับ ข้างในก็เดี๋ยวนี้ไม่มีการแสดงอะไรแล้วนะฮะ ก็จะไปสถูป นะครับ เราถ้าเราได้เห็นข้างในนี้ก็จะมีสถูปนะครับ เป็นสถูปอยู่ ข้างในนะฮะ ซึ่งสมัยก่อนก็จะมีการแสดงเล็กๆน้อยๆต้อนรับนักท่องเที่ยวแต่เดี๋ยวนี้ ตั้งแต่หลังโควิดมาการแสดงก็จะน้อยลงจะแสดงเฉพาะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับพี่ จะแสดงเสาร์อาทิตย์ตรงที่วัดแล้วตรงนี้ก็จะไม่มีการแสดงก็จะไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชมนะครับข้างในก็ยังมีสถูป โบราณอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นริมคลองบางหลวง ก็เป็นอีกจุดจุดหนึ่งนะครับ ที่ เราสามารถท่องเที่ยวแล้วก็ดูบรรยากาศได้ นะครับตรงที่ท่านเห็นเป็นสีสันอยู่ตรงนี้นะฮะ ไม่ใช่อันอื่นไม่ใช่อะไรเลยนี่ก็คือ ใครมาที่นี่แล้ว ก็ต้องมาให้อาหารปลา สวัสดีครับ อาหารปลาถุงละเท่าไหร่ครับถุงเล็ก อ่าผมขอถุงเล็กถุงหนึ่งวันนี้ผมจะพาท่านมาให้อาหารปลาก่อนที่จะจบทริป คลองบางหลวงกัน ถุงเล็กนี้สิบบาท ถุงใหญ่ยี่สิบบาทหรือท่านจะเอาเป็นถุงหนึ่งหนึ่งร้อยบาทก็มี นะฮะตามมาดูครับให้อาหารปลาสวายกัน เป็นการ ร่ำรากันไปนะครับ ของการ ให้อาหารปลาสวายเป็น ยังไงท่านจะเห็นปลาสวาย ปลาสวายตัวใหญ่ๆ เลยนะฮะ ง่ายๆฮะซื้อสิบบาทแล้วก็โยนลงไป เอาละครับมาแล้วครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะปลาสวายตัวใหญ่มากครับ อ่าเห็นไหมฮะ ก็จะมากินอาหารที่ผมให้นี่ก็เป็น นักท่องเที่ยวมาก็จะมาให้อาหารปลาสวายแบบนี้แหละครับอ่าปลาสวายเห็นก็จะมารุมกินกัน นะครับผมก็ จะล่ำลา ทริปคลองบางหลวงพาท่านล่องเรือให้อาหารปลาสวาย นามาณโอกาสนี้เลยนะครับแล้วค่อยเจอกันใหม่ ในทริปหน้าแล้วก็ทริปต่อๆไปนะครับก็จะล่ำลาด้วยภาพโอ้ปลาสวาย นะครับแย่งอาหารกันณตอนนี้เลยนะครับ ก็ขอสวัสดี แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าสวัสดีครับ